สวัสดีครับ พบกับช่างใหม่รถซ่อมเกียร์ออโต้ทุกรุ่นนะครับ วันนี้ก็มามืดๆหน่อยนะครับ ก็จะวันนี้จะมา เล่าสู่กันฟัง ก็คือสรุปเคสของ Toyota Altis CVT เค สามหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าทำไมคันเร่งค้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าผมทำอะไรไปมั่ง ครั้งแรกนี่คือผมมีสมองอยู่หนึ่งลูกนะ ก็คือใส่ขึ้นไปเลย พอใส่ปุ๊บเนี่ยอาการยังเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยตัดออกว่าอ่ะไม่ใช่สมองแล้ว สองก็คือ ผมเข้า เข้าเครื่องสแกนจับดูแล้วก็ ไปดูที่หน้า Write Data อ่ะเพราะว่า ผมจับสังเกตได้ก็คือทุกครั้งที่ kick down เนี่ยแล้วผ่อนคันเร่งเนี่ยรอบจะค้างนะครับจะค้างอยู่ที่ สองพัน รอบ แต่พอแตะคันเร่งเบาๆเนี่ย มันจะ shift เกียร์ขึ้นให้นะครับ พอ shift เกียร์ขึ้นให้เนี่ยรอบมันก็จะลงนะครับ ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ เซนเซอร์ขาคันเร่งมีปัญหาหรือเปล่า เซนเซอร์ปีกผีเสื้ออะไรต่างๆนะก็ดูปุ๊บ ถ้าดูเปรียบเทียบค่า standard ค่าพื้นฐานกับรถที่ปกตินะครับ ก็ไม่มีอะไรที่มันผิดปกติเลยนะครับ ทุกๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กล่อง อี ซี ยู อี ซี เอ็ม กล่อง อี ซี เอ็ม ที ซี เอ็ม ก็ไม่มีปัญหานะครับ เวลาตบเข้ามาที่ manual ก็ เกียร์ก็ shift ปกติ ตบขึ้นก็ shift up ปกติ เวลารอบได้ความเร็วได้ เวลาความเร็วไม่ได้ ถ้าเราไม่ shift down ลงมา เขาก็จะลดลงมาให้นะครับ ก็คือสอบถามทางเจ้าของรถ พูดคุยกันพอดีเจ้าของรถคุยว่าเออมันเกี่ยวไหมกับ การที่จอดรถนานนะครับ ก็บอกว่าอืม ผมก็เลยเอะใจนะ เพราะ เกียร์รุ่นเนี้ย character ของเขานะครับ เค สามหนึ่งศูนย์ น่ะ character ของมันนะ จะไม่เหมือนตัวใหม่ จะไม่เหมือน เค สามหนึ่งสาม นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสายไฟ เก้า เส้นนะ ถ้าคน พื้นๆเขารู้กันก็จะสายไฟ เก้า เส้น ถ้าเป็นตัวใหม่ก็สายไฟ สิบสอง เส้น อ่ะ ประมาณนี้ ก็คือ ทุกครั้งที่ เค สามหนึ่งศูนย์ kick down เนี่ย ไม่ว่าคุณจะอยู่เกียร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าดู shift status เนี่ย คือมันจะ turn เกียร์แบบโหดมาก สมมุติว่าเราขับอยู่เกียร์ห้า ขับไปเรื่อยๆ ความเร็ว หกสิบแปดสิบ รอบอยู่พันต้นๆ เกียร์ห้า พอ kick down ปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็นตัวนี้นะ เค สามหนึ่งศูนย์ เนี่ยโฉมหน้าแบนอะ มัน turn เกียร์ให้เหลือเกียร์สองเลยนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่เกียร์อะไร คือ turn โหดมาก ปื๊ด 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 แบบว่ารอบฟาดอย่างไว เพราะว่ามัน turn เกียร์ได้แบบ โหดกว่า เค สามหนึ่งสาม นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ที่ทำไม Toyota ถึงทำ CVT มาสอง gen ในเวลาไล่เลี่ยกันมาก ผมบอกเลยนะว่าคนที่ชอบขับรถแบบ ปุดปาร์นะครับสายซิ่งผมแนะนำเลย เค สามหนึ่งศูนย์ ผมรู้สึกว่าอีกหน่อย เค สามหนึ่งศูนย์ เนี่ยไอสายไฟเก้าเส้นน่ะจะเป็นตัวแรนะ ด้วยที่อ่าเกียร์เชียงกงไม่ได้มีราคาสูงมากด้วยสมองที่มันไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรเท่าไหร่นะครับด้วยที่ ทุกอย่างเหมือนกับ เค สามหนึ่งสาม เลยต่างกันแค่ body valve กับเสื้อกลางแค่นั้นเอง หม้อเหมือนกันสายพานเหมือนกันชุด forward เหมือนกันแต่ว่าข้อเสียของ เค สามหนึ่งศูนย์ ก็คือ บางโรงงานก็คือผมจะพูดแบบนี้ก่อน โรงงานที่ผลิตเกียร์มาให้ กับ Altis เนี่ยมาใส่ Altis เนี่ยคือผมบอกเลยนะจากที่รื้อเกียร์มาสิบลูกโดยเฉลี่ยจะเจอสัก สักสองลูกนะแตกต่างจากชาวบ้านนะผมว่ามันน่าจะมีหลายโรงงานอะ หลายโรงงานที่ทำเกียร์มาให้ อย่างเช่นอ่ะ spool valve ไอ้ body เดียวกันในสมองเกียร์ของรุ่นนี้ทำไมมันมีกรองสแตนเลสแล้วทำไมอันนี้ไม่มีกรองสแตนเลสทั้งๆที่เป็นสมองมากับรถเหมือนกัน นะครับ ไอ้ตัวนี้อ่ะมี คิว อาร์ code ติดตรงสมองไอ้นี่ทำไมไม่มี คิว อาร์ code อ่ะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็ ผมก็ได้ข้อสรุปว่า รถคันนี้คือ ที่เขาคันเร่งค้างเพราะมันเป็น character ของเขานะครับ character ของเขาทำไมผมถึงคิดว่าเป็นแบบนั้นคือหนึ่งเลยผมสอบถามกับเจ้าของรถว่าพี่ พี่ได้ใช้รถคันนี้ เยอะไหมนานไหมเพราะว่าผมเอะใจที่เขาบอกว่า เกี่ยวไหมกับจอดนาน ก็เลยเอะใจคำพูดคำนี้ของลูกค้านะครับก็เลยสอบถามว่าเขาอะ ขับรถมาแค่ทำงานส่วนวันหยุดก็ ใช้รถอีกคันหนึ่งนะครับส่วนมากคือคันนี้จะขับแค่ทำงานก็คือเส้นทางที่เขาขับเนี่ยจากบ้านมาทำงานเนี่ย คือส่วนมากเส้นทางนั้นอาจจะรถติดเลยก็คือยากมากที่จะมีจังหวะ kick down ส่วนมากเขาก็จะขับเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันก็ shift up ให้ปกติเลยครับเกียร์ห้ามาแน่นอนรอบต่ำ มันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เจ้าของรถเนี่ยเขาลืม character ของรถคันนี้ไปนะครับเจ้าของเนี่ยเขาเป็นผู้หญิง นะครับ แล้ว มีอีกหนึ่งประเด็นก็คือมันมีข้อเปรียบเทียบเพราะว่ารถอีกคันหนึ่งเนี่ยเขาใช้เป็น Honda Honda Civic นะครับเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ เอ ที คือ การทำงาน character เกียร์ ของรถรุ่นต่างๆไม่ว่าจะค่ายเดียวกันหรือต่างค่ายเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่เหมือนกันนะ character ก็เลยผม นึกคิดถึงลูกค้าคนหนึ่งนะผมก็เลยโทร ผมก็เลยสอบถามเขาในไลน์ว่าพี่ เวลา turn เกียร์เนี่ยรอบค้างไหม เวลา kick down เนี่ยเขาบอกใช่มันจะรอ อ่ะโอเคก็คือเพราะว่า ผมจำได้ว่าผมทำรถลูกค้าคนนั้นไปอ่ะรู้สึกว่าเกียร์ตัวเนี้ยคือ ถูกใจผมมากแหละเพราะว่าผมนี่สายตีนตีนผีตีนหนักเลยก็คือกดปื๊ดมากดปื๊ดมา กดปื๊ดนี่ฟาดรอบไวมากต่างกับ เค สามหนึ่งสาม ที่เป็นสายไฟสิบสองเส้นนะครับจะอยู่ในรถของ Toyota Altis ปี สองพันสิบสอง ขึ้นมานะจนถึง New Altis ก็ยังใส่ เค สามหนึ่งสาม อยู่นะครับ คือเวลา kick down ของเกียร์ตัวนั้นน่ะ มันจะสมมุติว่า จริงๆอ่ะมันเจ็ด speed นะแต่ที่ผม ใช้เครื่องใน Diagnostic Tool ดูเนี่ยเครื่องสแกนดูเนี่ย มันมีมาให้แค่ห้า speed ไอตัวเนี้ย เค สามหนึ่งศูนย์ เนี่ยเวลา kick down เนี่ยเขาจะ turn เกียร์เหลือเกียร์สอง วิ่งวิ่งอยู่อยู่เกียร์ห้าพอ turn พอ kick down ปุ๊บเนี่ยเหลือเกียร์สองเลยพอกดสุดคันเร่ง แต่ถ้าเป็น เค สามหนึ่งสาม เนี่ยขับอยู่เกียร์ห้าพอ turn เกียร์ปุ๊บ kick down เนี่ยเขาจะ turn มาให้เกียร์สาม ซึ่ง มันมีข้อดีข้อเสียครับข้อดี ข้อดีของเกียร์สามหนึ่งสามเนี่ยคือมันมันนวลกว่ามันนิ่มกว่า มันเข้ามันแบบมัน turn เกียร์ได้นุ่มกว่าเหมาะกับคนชอบความแบบนุ่มนวล soft มีความ soft ในตัวแต่ส่วนตัวเนี้ย เหมาะกับสายซิ่งครับข้อดีก็คือรอบฟาดไวมากฟาดแบบ กดมาปุ๊บ ปื๊ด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 รอบจะมาไวกว่า เค สามหนึ่งสาม เพราะเขาโปรแกรม ในการ kick down เนี่ยต่างกัน แล้ว เวลาแล้วทำไมถึงรอบมันค้างผมก็ให้เหตุผลแบบนี้ก็คือ มันรอคนขับว่าจะเอายังไงสมมุติว่าถ้าคุณจะไม่ไปต่อคุณแค่แตะคันเร่งเบาๆมันจะ shift up ให้อันนี้คือที่ผมจุดสังเกตของรถรุ่นนี้นะครับ เวลาที่ผม kick down แล้วผมยกคันเร่งเลยนะยกคันเร่งก็คือผมจะยกตีนออกจากคันเร่งเลย คือมันจะ ไม่ turn เกียร์เอ้ยมันจะไม่ shift up เกียร์เลยมันจะรอบมันจะค่อยๆลงตามความเร็วรถ แต่เมื่อไหร่ที่ผมแตะคันเร่งไปบางๆนะแตะเบาๆอ่ะแบบแตะ แตะให้รถมันรู้ว่าเฮ้ยกูกูกูไม่เอาต่อแล้วกูไม่ kick down แล้วนะกูไม่ขับเร็วแล้วกูแค่แตะแบบแตะบางๆขับเรื่อยๆชิวๆแล้วเพราะกูจะดูนกดูต้นไม้อะไรเงี้ย มันก็จะ shift up ให้แล้วรอบก็จะตกลงมา อ่า ทุกครั้งจะเป็นทุกครั้งเลยนะครับ ผมลองรถลูกค้าเนี่ยจากที่เขาส่งรถมาให้ผมนะตอนนั้นผมถ่ายอยู่ เขาจับทริปมาก็คือสี่ร้อย สี่ร้อยหนึ่งกิโลอันนี้คือห้าร้อยสิบห้ากิโลนะครับผมวิ่งไปหนึ่งร้อยสิบสี่กิโลอ่ะวิ่งลองรถคันเนี้ยลองอยู่สามวันอ่ะจนผมจับ character ของเกียร์ของรถได้หมดทุกอย่างและอย่างรถคันนี้ก็คือเป็นรถของพี่ผู้หญิงคือรถเนี่ยผมบอกเลยว่าสภาพดีมาก สภาพดีแบบดีจัดๆอ่ะก็คือปลั๊กทุกตัวอะไรทุกตัวคือไม่มีแตกไม่มีกรอบทั้งๆที่รถแม่งสิบปีแล้วอ่ะ ก็คือ รถมัน Mileage ไม่เยอะแล้วผมดูจากทรงอ่ะคือรถไม่เคยจอดตากแดดก็อย่างที่ลูกค้าบอกว่าไม่เคยจอดไอ้ไม่ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนมากจะจอดนะครับคือเป็นรถที่สภาพดีมากคันนี้แล้วก็ก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะเตือนกันไว้ก็ เกียร์ทุกรุ่นอ่ะ นิสัยมันไม่เหมือนกันนะครับ คือผมเป็นช่างผมไม่ได้เป็นเจ้าของรถ คนที่จะเอารถมาให้ผมซ่อมเนี่ยคุณต้องบอกให้หมด คือผมเป็นช่างซ่อมผมไม่ได้เป็นเจ้าของรถคือผมจะไม่รู้ character อะ อารมณ์เหมือนหมออะว่าเออคุณเป็นอะไรมา ไม่สบายเป็นอะไรไปตากฝนหรือว่าไม่ได้ตากฝนเป็นไข้แบบไหน อย่างเงี้ยไอแห้งไอมีเสมหะแบบเนี้ยครับ อ่ะโอเคก็สรุป คันนี้ที่รอบค้างก็คือ character ของเขามีอยู่สองสิ่งที่ทำให้เกียร์มัน shift up ก็คือ เร่งแซงแล้วยกคันเร่งค้างยกคันเร่งเนี่ย ยกคันเร่งออกจากตีนเอาตีนออกจากคันเร่งเนี่ยรอบมันจะค้างถ้าไม่อยากรอบค้างก็เราก็แตะเบาๆขับไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ใช้รถรุ่นนี้นะ Toyota หน้าแบน เค สามหนึ่งศูนย์ นะครับเกียร์ของเขาส่วนถ้าใครไม่ชิน ยังไม่เซียนในการใช้ step แบบเอาขาแตะเบาๆก็มานี่เลยสมมุติเราก็ขับอยู่ที่เกียร์ D ใช่ไหมอยู่เกียร์ D ขับอยู่ปุ๊บขับปุ๊บเร่งแซงปื๊ดมารอบค้างอยู่ สองพัน ปุ๊บเรายกคันเร่งไอ้รอบยังค้างอยู่เครื่องยังหึ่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 งถ้าเราไม่รู้จังหวะคันเร่งนะเราตบมานี่ปึ๊บปึ๊บ แล้วรอบมันจะลงมาเองปึ๊ด อ่าก็คือมัน shift up ให้นะครับประมาณนี้ โอเคก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ช่างใหม่รับซ่อมเกียร์ออโต้ทุกรุ่นนะครับ เบอร์โทรติดต่อศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก ห้านะครับ มีอะไรก็โทรมาปรึกษาได้นะครับ รับจบทุกเกียร์ครับผมก็งานเนียนๆนะครับทำหลายวัน ทำแบบล้างสะอาดเลี่ยมเชี่ยมนะครับใช้ชุดซ่อมของอเมริกาทุกอย่างนะครับผ่า torque converter นะครับผมรับขึ้นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็รับ modify เกียร์ออโต้นะครับสวัสดีครับช่างใหม่ครับ